เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่องทางสู่ความสำเร็จ หัวข้อนะคล้ายๆกับตอนก่อนนั้นนี่นะว่า จะให้เกิดความสุขความสำเร็จชีวิตต้องทำยังไงกันบ้าง เรื่องนี้ก็มีคนคุยกันเยอะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้อยากจะชี้บางแง่มุม ที่หลายๆคนอาจจะมองข้าม เพื่อเสริมชีวิตการทำงานและ ชีวิตส่วนตัวของทุกคนเนี่ยให้มีความสุข แล้วสิ่งนั้นเนี่ยจะนำความสำเร็จมาสู่ ชีวิตของเราเองด้วย คือเรื่องพรหมวิหารธรรม คือถ้าเกิดเอาเรื่องทำงานตรงๆเลยเนี่ย เราจะนึกถึงหมวดธรรมที่ว่าอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา แต่วันนี้จะขอยกอีกหนึ่งหมวดคือเรื่องของพรหมวิหารธรรม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สี่ข้อในที่หลายๆคนมองข้ามทำให้ชีวิตเนี่ยมันไม่สุขเท่าที่ควร แต่ถ้าเกิดประกอบสี่ข้อนี้แล้วก็ชีวิตจะมีความสุขด้วย แล้วนำความสำเร็จมาให้ตัวของเราเองทุกๆคนด้วย ถามว่าเมตตาคืออะไร ถ้าตาม พระบาลีเลยเมตตาก็คือปรารถนาให้คนอื่นเขาเป็นสุข ถ้ากรุณาคือ ปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ สองตัวนี้บางคนจะใช้ควบว่าเมตตากรุณาจริงๆมันต่างตรงนี้นิดนึงนะเมตตาคือเขาอยู่ของเขาสบายๆอยู่แล้วเนี่ยเราก็ ดีนะอยากให้เขาเองเป็นสุขนี้ไปเรื่อยๆ กรุณาคือเขากำลังลำบากเป็นทุกข์อยู่เราอยากจะช่วยเขาให้พ้นทุกข์ มุทิตาคือยินดีด้วย เมื่อเขาได้ดี คือเขาประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าเราก็ดีใจด้วย ไม่อิจฉาริษยา เขาเรียกว่ามีมุทิตาจิต อุเบกขาคือมีใจเป็นกลางเที่ยงธรรม ว่าถึงคราว ถ้ามีบางอย่างที่เขาทำไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมหรือยังไงแล้วเราช่วยแล้วมันช่วยได้มั่งไม่ได้มั่งเนี่ยก็ไม่ได้ไปหวั่นไหวอะไรเกินไปใจนิ่งๆเป็นกลาง นี่คืออุเบกขาประเดี๋ยวรายละเอียดจะมาขยายความแต่ละข้อในขั้นต้นเอาแค่ภาพกว้างๆก่อนนะ แล้วมาดูซิว่า4ข้อนี้จะเอื้ออำนวยความสุขและความสำเร็จมาสู่ชีวิตของเราเองได้อย่างไร ข้อแรกเมตตาก่อนเนี่ย คือปรารถนาให้เขาเป็นสุข คนเราทุกคนนะเราต้องรู้หลักว่ามีทั้งข้อดีแล้วก็มีทั้งข้อเสีย เราเอง ในชีวิตเราเองจะต้องมีความสัมพันธ์กับคนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องหน้าที่การงานก็ตาม ดังนั้นเนี่ย ขอให้ทุกคน อย่าผูกโกรธใคร ถ้าเราไปโกรธใครรู้สึกคนนั้นเราไม่ชอบหน้าเราเหม็นหน้าปั๊บเนี่ยถึงคราวเราจะไม่ค่อยอยากเขาเป็นสุขเท่าไหร่หรอกเขาลำบากลำบากได้และดีสมน้ำหน้าแต่ว่าถึงคราวเขาเป็นสุขเราเองจะกลับไม่เป็นสุข ตรงนี้อย่าให้มี เข้าใจความจริงซะ แต่ละคนก็อย่างนี้แหละ ดีมั่งไม่ดีมั่งเราเองก็ดีมั่งไม่ดีมั่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ผูกโกรธใครไม่มีใครเป็นศัตรูถาวรของเราเองหรือไม่มีใครเป็นอะไรล่ะคู่แค้นคู่อาฆาตไม่เอาเลยอโหสิให้หมดมีอะไรบางอย่างเขาทำไม่ถูกต้องไม่เข้าท่าแล้วก็อโหสิบางเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยตรงแต่พฤติกรรมที่เขาแสดงออกเราหมั่นไส้เราไม่ชอบเนี่ยไม่ถูกสเปคไม่ถูกชะตาก็ไม่เอาก็อย่างนี้แต่ละคนเราก็ไม่ไปยุ่งกับเขาก็แล้วกันพยายามเลี่ยงๆถ้าเกิดรู้สึกว่ามันคนละสเปคกันเนี่ยนะ แต่โดยภาพรวมคือเราจะไม่มีความคิดที่อยากจะไปแกล้งใครไปขวางใครเหม็นหน้าใครไม่ชอบหน้าใครเลย หน้าที่การงานที่เราเองทำอยู่นะ เราจะอำนวยความสะดวกบริการทุกคนอย่างเต็มที่คือในใจลึกๆอยากให้เขาเองทำงานแล้วลื่น ราบลื่นแล้วก็เป็นสุข ถ้าเราคิดอย่างนี้เนี่ยคนที่จะสุขก่อนเพื่อนคือตัวของเราเองใจเราเนี่ยโปร่งขยาย แต่ถ้าเกิดใครไปผูกโกรธคนอื่นเขานะ ใจไม่สุขใจมันจะหดเข้ามาทันทีเนี่ยใจจะขุ่นมัวทันที แล้วถ้าเกิดผูกโกรธมากๆจะเกิดอาการนี้นะ ถ้าเรียกว่าเห็นเขาเป็นเหมือนหนามในตาเลย คือมองตรงๆเนี่ยมองไม่ได้รู้สึกเหมือนไม่มีหนามแทงมาในลูกตาแทงที่หัวใจจะมองต้องชำเลืองชำเลืองมองเนี่ย คนโกรธกันหนักๆผูกอาฆาตกันหนักๆเนี่ยมันถึงขนาดนั้นนะ ได้ยินชื่อเขาเนี่ยเกิดอาการชักดิ้นชักงอถ้าเกิดมีอาการขึ้นมาทันทีเนี่ยซึ่งไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วไปมองเขาแต่เรื่องลบอย่างเดียวเนี่ยมันผิดความเป็นจริงคนเรามันก็ดีดีมั่งไม่ดีมั่งเนี่ยงั้นมองให้ตรงตามความเป็นจริงเถอะขยายใจเราให้กว้างเราจะเป็นสุขใจโปร่งสบาย แล้วใจที่โปร่งสบายใสๆนี่แหละจะทำให้เราเองเอาศักยภาพมาใช้ได้อย่างเต็มที่ งั้นข้อแรกคือไม่คิดที่จะทำให้ใครเนี่ยไปแช่งชักหักกระดูกให้ใครเขาแย่เขาเสียหายต่างๆไปถ้าเขาลำบากขึ้นมาได้จะนึกสมน้ำหน้าต่างๆไม่เอาเลยไปว่าร้ายใครต่างๆไม่เอาเลย ทำให้เขาเองต้องประสบความเดือดร้อนไม่ว่าด้วยกายวาจาหรือด้วยความคิดไม่เอาเลย เคลียร์ใจเราเองให้ผ่องแผ้วเสมอ นี่คือข้อแรก คำว่าเมตตา จะสำรวจเราเองคนมีเมตตาหรือไม่เช็คตรงนี้เนี่ยถ้ายังผูกโกรธใครอยู่ ถ้าเกิดใครไปประสบภัยพิบัติอะไรที่ไม่ดีแล้วก็เราจะรู้สึกว่าพอใจดีใจสมน้ำหน้าเนี่ยงั้นแสดงว่าเราขาดเมตตาจิตแล้วเนี่ยผิดหลักธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ต้องรีบปรับปรุงในตัวของเราเองโดยเร็วนะ ข้อที่สอง กรุณาคือ ถ้าเขาลำบากเนี่ยไปช่วย หาทางช่วยเขาให้พ้นจากความลำบากเป็นผู้ใหญ่ใช้ใครทำงานผู้น้อยเขาลำบากเดือดร้อนด้วยเรื่องการงานเรื่องครอบครัวอะไรอยู่ในวิสัยช่วยได้ไปช่วย อย่างน้อยคำพูดให้กำลังใจก็ยังให้ได้ แล้วไม่เฉพาะผู้ใหญ่ช่วยผู้น้อยนะแม้เพื่อนกันเนี่ยก็ช่วยกันได้ แม้ผู้น้อยก็ช่วยผู้ใหญ่ได้ผู้ใหญ่เดือดร้อนอยู่ลำบากอยู่เนี่ย มีอะไรที่เราเข้าไปสนองงานช่วยแก้ไขปัญหาให้ท่านได้พยายามทำ บางเรื่องท่านยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าภัยกำลังจะมาถึงตัวแต่เรามองเห็นจะช่วยยังต้องหาวิธีการกุศโลบายในการช่วยไปบอกตรงๆเราอาจจะเจอท่านยันกลับมาก็ได้ว่าเอ้ยไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยเนี่ยเห็นจะช่วยยังต้องใช้สติปัญญานะ ทุ่มเท อย่าไปอย่างที่ถือตัวว่านี่เรามาช่วยนะเพราะฉะนั้นคุณต้องเห็นความสำคัญของฉันต้องให้เกียรติฉันเต็มที่อย่าไปคิดตรงนั้น ช่วยเพราะเราเองตั้งใจอยากจะช่วยอยากให้ทุกคนพ้นจากภาวะความลำบากเดือดร้อนเนี่ยแล้วมีความสุขอ่ะ นั่นคือหัวใจของเราคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยแม้แต่จะช่วยเขายังต้องมีอุบายนะ เรานึกถึงพ่อแม่สิ ลูกเล็กๆอยู่เป็นไงเอ่ย เป็นไข้ไม่สบายต้องกินยาเป็นไง เด็กก็ไม่ชอบทานยาใช่ไหม พ่อแม่ต้องคอยโอคอยโอ้โลมปฏิโลมเสร็จปั๊บบางทีต้องจับกรอกก็ยังมีบ้างเนี่ยคือต้องใช้เทคนิควิธีการทุกอย่างเพื่อ รักษาให้ลูกหาย เราเองจะช่วยคนอื่นเขาแม้เขาไม่เด็กแล้วบางทีเป็นเพื่อนกันบางทีเป็นผู้ใหญ่กว่าเราได้ซ้ำไป แต่ก็ต้องช่วยด้วยหัวใจเหมือนกับพ่อแม่ทำกับลูกเหมือนกันคือ แม้จะช่วยเขาบางทียังต้องใช้กุศโลบายนะ จนกระทั่งว่าคลี่คลายเขาสำเร็จพอให้เขาผ่านวิกฤตผ่านอุปสรรคไปได้เราเองก็ชื่นใจ พอใจแล้ว อย่าไปตั้งเป้าที่ว่าเขาต้องระลึกถึงพระคุณของเราเองต้อง มีความกตัญญูรู้คุณต้องแทนคุณเราสรรเสริญยกย่องเราคิดอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเกิดน้อยใจรู้สึกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำไมคนอื่นเขาไม่เห็นความดีของเราเท่าที่ควรจะเป็นนะ แล้วจะมีน้อยอกน้อยใจไปสารพัดอย่าง ช่วยเพราะเราเองอยากจะช่วย และอยากให้ทุกคนรอบตัวเราเองเนี่ยพ้นจากภาวะความลำบาก ทำสำเร็จเมื่อไหร่ชื่นใจ สุขใจแม้ไม่มีใครมา กล่าวสรรเสริญไม่มีใครมายกย่องในความดีเราก็ตามเราก็ชื่นใจกับผลบุญที่เกิดขึ้นในตัวของเราเองเห็นเขามีความสุขพ้นจากความทุกข์เราก็ชื่นใจแล้ว ถ้าตั้งเป้าอย่างนี้แล้วก็สุขใจทั้งชาติ ช่วยใครแล้วไม่ถือเป็นเจ้าบุญนายคุณเนี่ยอย่างนี้สบายใจ ช่วย โดยมีเป้าว่าเขาพ้นจากทุกข์เมื่อไหร่เราก็สุขเมื่อนั้นโอ้อย่างนี้นี่ทันทีที่สำเร็จปั๊บเรามีสบายใจก่อนแล้วส่วนเขาจะมาสรรเสริญยกย่องระลึกถึงพระคุณเรามาตอบแทนอะไรต่างๆเป็นของแถม ให้คิดอย่างนี้นะ ไม่เฉพาะว่าไม่ไปแกล้งเขานะแต่ว่าเขาลำบากยังต้องไปช่วยอีก บางทีคนที่เหมือนกับว่าเขาเคยแกล้งเราเขาเคยเหม็นหน้าเราต่างๆเนี่ยเขาเดือดร้อนเราไปช่วยเขาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนมาเป็นมิตรเลย คนเราในใจกับใจมันสื่อถึงกันพอเราเองไม่ผูกโกรธใครไม่หมั่นไส้ใครไม่หงุดหงิดใครไม่ถือใครเป็นศัตรูเนี่ย เราโอเคกับเขาเดี๋ยวเขาก็จะโอเคกับเรา เขาถึงบอก action กับ reaction เนี่ย ตรงนี้เนี่ยคือคนที่ฉลาดในการดำเนินชีวิตจะต้องวางจิตตัวเองอยู่ที่เมตตาและกรุณา ส่วนมุทิตาจิตเนี่ย คือเห็นเขาได้ดีดีใจด้วย มีคนเขาบอกนะว่าคนไทยนี่แปลกนะ คือเห็นคนลำบากที่สงสารนะอยากไปช่วยแต่พอเขาดีๆขึ้นมาชักเกินหน้าเกินตาเนี่ยหมั่นไส้ ตรงนี้เป็นตัวบั่นทอนสังคมไทย ของฝรั่งเนี่ย ศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่าหมั่นไส้ไม่มีนะ มันไม่มีแต่ภาษาไทยมีคำว่าหมั่นไส้เนี่ยมันยังไงอ่ะ เราเข้าใจก็มันหมั่นไส้อ่ะไปพูดให้ฝรั่งฟังฝรั่งจะงงมันยังไงนะหมั่นไส้ไม่เข้าใจ เขาทำดีทำไมไม่ดีใจกับเขาอ่ะ เขาประสบความสำเร็จเนี่ยโอ้โหเขาชื่นชมยกย่องกันนะใครค้นพบค้นคว้าเจออะไรใหม่ๆบอกโอ้โหทุกคนก็ชื่นชมสรรเสริญแต่คนไทยพอใครชักดังๆมากๆเข้าชักเริ่มเกิดอาการหมั่นไส้ ลำบากก็อยากจะช่วยเขาเหมือนกันแต่พอเขาดีๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเกินหน้าเกินตาชักหมั่นไส้แล้วเนี่ยอันนี้เนี่ย ถ้าผู้ที่มีมุทิตาจิตตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้แล้วก็จะต้องเอาคำว่าหมั่นไส้ออกไป เห็นใครเขาได้ดีเนี่ยอย่าไปคิดว่าเขาเกินหน้าเกินตาเราจะมาข่มเราเนี่ยหรือว่าคนเคยเป็นเพื่อนกันเอ๊ะตอนนี้เขาแซงหน้าเราไปหรือคนเป็นลูกน้องเกินหน้าเราไปรับไม่ได้เนี่ยอย่า ให้ยอมรับกัน เขาประสบความสำเร็จดีดีใจด้วยไม่ใช่แค่นั้นนะเห็นใครเขามีแววเนี่ยเราเชียร์สนับสนุนเลย น้องๆใครที่มีความสามารถสนับสนุนขึ้นมาเลยเนี่ยให้เขาเติบโตก้าวหน้าขึ้นมาแล้วสนับสนุนขึ้นมาเราจะต้องไม่วางเป้าที่ว่าสนับสนุนมาแล้วเขาจะต้องรู้บุญคุณเราอีกนะว่าเราเป็นคนช่วยขึ้นมานะเชียร์ขึ้นมาสนับสนุนขึ้นมาเนี่ยคุณต้อง ระลึกถึงพระคุณตลอดชาติอย่าไปคิดอย่างนี้คิดอย่างนี้เดี๋ยวกลุ้มอีกเดี๋ยวจะมีเรื่องให้น้อยใจหงุดหงิดอีกเนี่ยเห็นเขาดี จริงๆอย่างที่บอกไปแล้วทุกคนมีทั้งข้อดีข้อเสียแต่โดยภาพรวมข้อดีเขามีที่เป็นประโยชน์ต่องานส่วนรวมได้สนับสนุนขึ้นมา แล้วก็ทำให้งานส่วนรวมดีขึ้นมาเราก็ชื่นใจแล้วตรงนี้เนี่ย ตั้งใจเราไว้อย่างนี้แล้วก็มีสุขอีกแล้ว จะไม่เกิดอาการว่าเอ๊ะ ทำไมคนนั้นเขาก้าวไปคนนี้เขาก้าวไปแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ข้ามเราไปสิอย่างนี้เนี่ยไม่เกิดอาการระแวงว่าใครจะเกินหน้าเกินตาได้ทั้งสิ้นเลย งั้นทำงานแล้วสบายใจ ดำเนินชีวิตแล้วสุขใจ จะได้ทั้งความสุขและความสำเร็จและสุดท้ายคนที่คิดอย่างนี้ทำอย่างนี้นะตัวเองเนี่ยจะกลายเป็นคนที่มีค่าสำหรับทุกๆหน่วยงาน แล้วจะไม่มีใครข้ามตัวเองไปหรอก ทุกคนเนี่ยเขาจะยิ่งกลับชื่นชมยอมรับแล้วก็ยกย่อง โดยไม่ต้องไปเรียกร้องเลยมันจะมาเองจากธรรมชาติเพราะคนเราอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ ใครเป็นยังไงมันมอง เห็นทะลุอ่ะ ถ้าคนเจอกันฉาบฉวยยังพอจะ ปั้นอะไรมาหลอกกันได้แต่คลุกอยู่ด้วยกัน3 ปี 5 ปีเนี่ยใครเป็นยังไงเห็นกลืนหมดรู้หมดนิสัยเป็นยังไงปิดกันไม่มิดหรอก แล้วคนเราจะยอมรับกันได้เมื่อหัวใจของเราเองเนี่ยใหญ่กว่าเขา ใจเราใหญ่กว่า กว้างกว่าแล้วก็จริงใจ สนับสนุนซึ่งมันย้อนกลับมาว่าทำให้ใจเราผ่องแผ้วประสิทธิภาพทำงานเราเองก็จะดีขึ้นเห็นภาพรวมของงาน ของส่วนรวมเนี่ยดีขึ้นด้วย แล้วเราก็จริงใจช่วยเหลือทุกคนอย่างนี้ด้วยมีเมตตากับทุกคนด้วยกรุณาด้วยมุทิตาด้วยอย่างนี้เนี่ย ความยอมรับจะมา เป็นขั้นเป็นตอนสั่งสมไป3ปี5ปี10ปี20ปีปุ๊บเนี่ย ความยอมรับเครดิตในหมู่คณะจะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จของเราเองโดยไม่ต้องไปเรียกร้องจากใคร โดยไม่ต้องวางท่าวางทางไปข่มอะไรใครเลยเนี่ยแต่เกิดจากการยอมรับในคุณธรรมความดีในความรู้ความสามารถที่มาจากทุกๆคน นี่มุทิตาจิตก็จะให้เราอย่างนี้นะ ส่วนข้อสุดท้ายอุเบกขาคืออะไรเอ่ย คือ จะต้องมีความเที่ยงธรรม เรามีเมตตากรุณามุทิตาจิตก็จริงแต่ถ้าในกรณีเราเป็นผู้ใหญ่นะมีข้อบกพร่องที่เขาเกิดขึ้นมาแล้วเกิดความเสียหาย ก็ต้องว่าไปตามเนื้อผ้า เรื่องส่วนตัว มีอะไรช่วยเหลือกันได้เต็มที่เลยแต่ในแง่เรื่องส่วนรวมเนี่ยทุกอย่างว่าตามกรอบตามกติกา ด้วยความเที่ยงธรรม พอยุติธรรมไม่ลำเอียงอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจึงจะดำเนินชีวิตเราเองไปได้อย่างถูกหลัก ถ้าถือเมตตากรุณานำหน้าจนกระทั่งทำให้เสียหลักการด้วยไม่ได้ เขาไปทำผิดมาหรืออยากจะทำผิดปุ๊บเนี่ยสงสารเขานะไปช่วยเขา เสริมการทำผิดเขาเนี่ยเพราะเห็นว่าเขากำลังลำบากมีปัญหาการเงินเอาเดี๋ยวไปช่วยเขาทำให้เอาการเงินของส่วนรวมไปเป็นของส่วนตัวเนี่ยเอาอย่างนี้แย่เลย เมตตากรุณาถ้าไม่มีเบรกเนี่ยบางทีพาเราลงเหวได้ จำเป็นต้องมีอุเบกขาจิตเนี่ยเป็นตัวรั้ง ว่าจะเมตตากรุณามุทิตายังไงก็แล้วแต่จะต้องอยู่บนพื้นฐานหลักการที่ถูกต้องชอบธรรมด้วย มีความเที่ยงธรรมในใจไงนี่จึงจะเป็นผู้ใหญ่ เป็นหลักยึดของส่วนรวมได้อย่างนี้ ทั้ง4ประการเนี่ยเมตตา กรุณา มุทิตาและอุเบกขา เป็นพรหมวิหารธรรม ธรรมะของผู้ใหญ่ ธรรมะของทุกๆคน ที่ทำให้ทำงานและดำเนินชีวิต อยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขและความสำเร็จ เจริญพร